ไทยรอดเฉยค่ะ สื่อระดับโลกจัดอันดับ ยี่สิบ ประเทศที่ถูกคนในโลกเกลียดที่สุดค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชม World Popular Review ค่ะ รายงานระบุบอกว่าไม่ว่าคุณจะอาศัยอยู่ส่วนใดของโลก ส่วนใหญ่ย่อมมีทัศนคติบางอย่างเกิดขึ้นต่อประเทศอื่นๆ ดีหรือไม่ดีก็ได้ค่ะ โดยทัศนคติเหล่านั้นนะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากหลายปัจจัยด้วยกัน ตั้งแต่การกระทำของรัฐบาล หรือว่ากองทัพของประเทศนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมหรือว่าศาสนาที่ครอบงำอยู่ไปจนถึงพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจากประเทศนั้นๆ ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งในแง่บวกหรือว่าแง่ลบ บางประเทศได้รับการยอมรับในระดับโลกอย่างเป็นมิตร แต่บางประเทศก็ได้รับการยอมรับอย่างเป็นธรรมชาติ ในขณะเดียวกันนะก็มีประเทศที่ถูกเกลียดชังอย่างรุนแรงเช่นเดียวกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามแล้วประเทศที่ถูกรักมากที่สุด หรือว่าประเทศที่ถูกเกลียดมากที่สุด นั้นจะแตกต่างกันมากขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ แม้ว่าจะไม่มีรายชื่ออย่างเป็นทางการที่ระบุชัดเจนว่าประเทศไหนถูกเกลียดมากที่สุดในโลกจากข้อมูลเชิงสถิติ แต่เมื่อรวบรวมรายงานข่าวแล้วก็ผลการสำรวจความคิดเห็นจากทั่วโลกเกี่ยวกับประเด็นนี้ ก็สามารถมองเห็นแนวโน้มที่ชัดเจนขึ้นได้ โดยเรื่องนี้นะคะ Yahoo Japan ค่ะ ได้นำเสนอรายงานจาก World Popular Review ที่สำรวจอันดับประเทศที่ถูกเกลียดที่สุดในโลกเอาไว้ โดยประเทศแรกก็คือพี่จีนนั่นเองค่ะประเทศที่สองนะคะคือสหรัฐอเมริกา ประเทศที่สามรัสเซีย สี่เกาหลีเหนือ ห้าอิสราเอล หกปากีสถาน เจ็ดอิหร่าน แปดอิรัก เก้าซีเรีย สิบอินเดีย สิบเอ็ดสหราชอาณาจักรอังกฤษนะคะ สิบสองค่ะญี่ปุ่น สิบสามซาอุดีอาระเบีย สิบสี่ค่ะเยอรมนี สิบห้าไนจีเรีย สิบหกตุรกี สิบเจ็ดเกาหลีใต้ สิบแปดอัฟกานิสถานค่ะ สิบเก้าฟิลิปปินส์ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมจากอันดับมามีประเทศไหนไม่คาดคิดบ้างคะคุณผู้ชม และในรายงานนี้เนี่ยยังได้เผยถึงสาเหตุที่ทั้งสามประเทศอันดับแรกนะที่อยู่ที่หนึ่ง สอง และสามถูกเกลียดมากที่สุดมีเหตุผลด้วยค่ะโดยประเทศที่หนึ่งนะคะจีนเนี่ยเหตุผลที่กระแสความเห็นแง่ลบต่อประเทศจีนน่ะมักถูกยกขึ้นมาก็จะได้แก่หนึ่งเลย ระบบเผด็จการค่ะ ข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมการทำงานที่เลวร้าย การมีส่วนก่อให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อม การไม่ยอมรับเอกราชของฮ่องกง ไต้หวันและมาเก๊า ตลอดไปจนการปฏิบัติต่อชาวอุยกูร์ค่ะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ ในกรณีของรัสเซียค่ะ มีการชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลรัสเซียจำกัดสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลและประชาธิปไตยอย่างรุนแรง ทั้งยังกล่าวถึงสงครามยูเครน โดยระบุว่ารัสเซียเป็นผู้รุกรานที่แข็งกร้าวค่ะ ประเทศที่สามนะคะ ก็เป็นสหรัฐอเมริกา มีการอธิบายค่ะว่าสาเหตุหลักของความเป็นปฏิปักษ์ต่ออเมริกาก็คือมีแนวโน้มที่จะก้าวล้ำเมื่อพยายามแทรกแซงเหตุการณ์ระดับนานาชาติในลักษณะที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศตนเองและแม้ว่าการที่ประเทศนี้จะติดอยู่ในรายชื่อประเทศที่ถูกเกลียดที่สุดแต่ก็อาจจะทำให้ชาวอเมริกันหลายคนตกใจแต่ชาวเอเชียและชาวยุโรปจำนวนมากกลับไม่รู้สึกแปลกใจเลยค่ะประมาณว่ายักไหล่นะคะถึงข่าวนี้คุณผู้ชมจะไม่ใช่ข่าวใหม่อะไรก็ตามนะแต่ก็ได้รับความสนใจอย่างมากนอกจากนี้เองค่ะก็ยังมีคนไทยนะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอีกด้วยโดยบอกว่าหนึ่งเลยที่เป็นจีนสองอิสราเอลสามอินเดียสี่รัสเซียห้าคูเวตนี่คือห้าอันดับในใจของเขานะที่คนทำงานบริการในไทยรำคาญนักท่องเที่ยวจากชาติเหล่านี้ค่ะส่วนคนที่มาถามนะคะว่าไม่มีแคมโบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแคมโบเนี่ยอาจจะต้องน้อยใจที่ไม่ติดอันดับนะเพราะว่าไม่ค่อยมีเงินไปเที่ยวที่ไหนอะเขาก็เลยเอ่อคนอาจจะไม่ค่อยออกมาวิจารณ์นะในระดับนานาชาติคุณผู้ชมเขาคงไม่ค่อยรู้จักแคมโบกันนะคะแล้วก็เขาเนี่ยจะมีการส่งออกขอทานกับส่งออกโจรนะไปลักสายไฟถึงญี่ปุ่นอะไรแบบนี้จนรัฐบาลญี่ปุ่นเขาเอื่อมนะพอโดนเตือนทูตเขมรดันไปคุกคามเจ้าหน้าที่รัฐบาลญี่ปุ่นอีกแบบนี้น่าอับอายที่สุดแล้วคุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่ตัวตลกระดับโลกแล้วนะอันนี้ก็คือเป็นโจรระดับโลกไปด้วยแล้วนะคะพ่วงตำแหน่งเลยเชียวสำหรับแคมโบค่ะและสำหรับอันดับที่พูดมาคุณผู้ชมสิบเก้าอันดับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคิดเห็นเหมือนกันไหมไม่ชอบชาติไหนหรืออะไรยังไงลองคอมเมนต์มาพูดกันได้นะคะ